KO นะพี่ใจเย็นนะตัวคนละตัวฮะ อ๋อพี่แกกัดไม่โดนอีก <laughs> ชีวิต อู้มาพี่แกกัดแล้ว กัดโดนแล้ว กัดโดนไม่เดินพี่ KO นะพี่ใจเย็นนะ ผมเอาจริงนะ ผมเอาจริงนะพี่โอ้โหเอากัดอีก กัดอีกกัดอีกเขาวัดอีกครับมาตัวคนละตัวฮะโอ้ย มาดูดิตัวนี้เล็กจริงนะ โอ้โหพี่แก ไม่รู้จักเหยื่อ KO เราซะแล้ว นี่ขนาดวัดอีกตัวหนึ่งหลุดนะฮะ โอ้โหพี่ตัวเล็กนี่มากินเลยนะ ของมันแซ่บฮะเดี๋ยวผมขอไปฮะตัวนี้ตัวเล็กฮะ ไปหนอน KO เรา ดูเอาเองฮะไม่อยากโม้แซ่บไม่แซ่บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝากไปด้วยนะครับเหยื่อ KO นะ มีทั้งหนอนยางมีทั้งเต่ากระโดดนะครับ นะเข้าไปเลือกช็อปได้เลยนะฮะถ้าชอบนะครับนะ